คืออะไรอ่ะ
อะไรนะพี่
มันมันคืออะไรอะ
อะอะอะไรก็ได้ ช่วย เอ่อ ช่วยเดี๋ยวทำ อัน คือเอาตรงๆว่าพี่ก็ผมก็แจกผู้เล่นไม้ไปหมดแล้วกันพี่ชาแรงนะ แล้วเขาแจกตังค์เท่าไหร่อะผู้เล่นไม้อะ โอ้โหหยุดไม่น้อยจังวะ ไม่พอหรอก มันพี่อ่าผมมาอีกแฟนนึง เอ้ย ไปเดี๋ยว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  ผมฉายเบี้ยมากอ่าผมบอกก่อน อันนี้พี่บ่าวมีปูนได้ปะยัง เอฟ สอง ไม่ใช่ F